สำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญในการวางแผนการเงินส่วนบุคคลของตัวเรานะครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับ เรียกว่างบกระแสเงินสดรายปีนะครับ ซึ่งเอาไว้วางแผนรายรับรายจ่ายล่วงหน้านะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เห็นอนาคตการเงินของตนเองนะครับ หลายๆท่านนะครับก็คงเคยมีประสบการณ์ในการไปหาหมอดูใช่ไหมครับ การที่เราไปหาหมอดูเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะให้พ่อหมอนะครับ หรือแม่หมอก็แล้วแต่ทำนายทายทักใช่ไหมครับว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในกับชีวิตเรานะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันจะมีเหตุดีหรือเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเป็นเหตุดีเราก็จะมีความรู้สึกดีใจว่าอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะ แต่อีกประการหนึ่งก็คือเราก็อยากจะรู้ครับว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีเหตุร้ายใดๆในชีวิตหรือไม่พอเราจะได้ทำการยังไงครับ แก้เคล็ดหรือป้องกันเหตุร้ายนั้นๆไว้ก่อน ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหาหมอดูหรือว่าแม่หมอแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ท่านเนี่ยเข้าใจและทำข้อมูลที่เรียกว่างบกระแสเงินสดรายปีเนี่ยนะครับ ท่านก็จะสามารถนะครับวางแผนรายรับรายจ่ายล่วงหน้ารายปีได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ อย่างที่2เนี่ย ก็คือเราจะเห็นเลยครับว่ารายรับและรายจ่ายในอนาคตของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ ข้อที่3นะครับ เมื่อเราได้รู้รายรับและรายจ่ายแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถวางแผนการใช้จ่ายเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องเงินขาดมือ และข้อสุดท้ายนะครับของความสำคัญก็คือ เราก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุน หรือวางแผนในการปลดชำระหนี้ในอนาคตได้นะครับ และนี่ก็คือความสำคัญของการทำงบกระแสเงินสดรายปีนะครับ และสำหรับองค์ประกอบของงบกระแสเงินสดรายปีนะครับ ก็มีองค์ประกอบง่ายๆ2ฝั่งดังนี้ครับ ฝั่งแรกเนี่ยก็คือรายรับนะครับ ฝั่งที่2เนี่ยก็คือรายจ่ายนะครับ รายรับ จะแบ่งเป็น2ประเภทย่อย ได้แก่รายรับที่คงที่ ก็คือเป็นรายรับที่มีเข้ามาในชีวิตเราอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่อย่างพวกเราข้าราชการเนี่ยที่มองเห็นง่ายๆก็คือเป็นพวกเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง หรือค่าวิทยาฐานะต่างๆนะครับ ส่วนรายรับที่ไม่คงที่เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกลักษณะเบี้ยเลี้ยงราชการที่บางครั้งเนี่ยในเดือนนั้นเราอาจจะมีได้เดินทางไปราชการแล้วเราก็ได้รับเบี้ยเลี้ยงนะครับ หรือว่า เป็น เงินปันผลจากการลงทุนของเรานะครับ เพราะว่า ผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบแน่นอนถูกไหมครับ อาจจะมาในช่วงแบบปีละ1ครั้ง ปีละ2ครั้งก็มีนะครับ แต่จำนวนเงินเนี่ยก็แล้วแต่ผลประกอบการในการลงทุนเราว่าปีนั้นจะมีผลประกอบการในการลงทุนดีหรือไม่ดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะตีว่าเป็นรายรับที่ไม่คงที่นะครับ ส่วนเรื่องรายจ่ายเนี่ยนะครับ สามารถแบ่งได้เป็น 3 ประเภทย่อย ประเภทแรกก็คือรายจ่ายเพื่อการลงทุน คิดง่ายๆนะครับว่า รายจ่ายใดก็ตามที่เราจ่ายเงินไป เพื่อที่จะให้เงินนั้นมันงอกเงยขึ้น หรือว่าเพิ่มพูนความมั่งคั่งของตัวเรานะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็นรายจ่ายเพื่อการลงทุน ถ้าอย่างข้าราชการเราเห็นภาพง่ายๆก็อย่างเช่นกบข.นะครับ หรือว่าการสะสมหุ้นสหกรณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุน หรือถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยมีความรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มเติมอาจจะเป็นพวกหุ้น เป็นพวกการสะสมกองทุนหรือทองคำหรืออย่างบางคนเนี่ยก็มีการก็เรียกว่ากู้มาซื้อห้องเช่าคอนโดเช่าเพื่อปล่อยให้คนอื่นเช่า ก็ถือว่าเป็นการลงทุนเช่นเดียวกันนะครับ รายจ่ายประเภทที่2ก็เรียกว่ารายจ่ายคงที่ หมายความว่าเป็นรายจ่ายที่มาแน่ๆนะครับ โดนทุกเดือนได้แก่อะไรบ้าง ก็อย่างเช่น ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าเบี้ยประกันต่างๆนะครับ เพราะเราต้องจ่ายแน่ๆ หรือแม้กระทั่งค่าเทอมลูกถูกไหม เพราะว่าทุกครึ่งปีเนี่ยหรือยังไงเราต้องโดนแน่แหละค่าเทอมลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายคงที่เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรายจ่ายประเภทที่3นะครับ เรียกว่ารายจ่ายผันแปร พวกนี้เนี่ยแล้วแต่ความกินหรูอยู่สบายหรือตามไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ก็ได้แก่พวกค่าอาหาร ค่าสังสรรค์ หรือว่ามีการบริจาคเงิน การพัฒนาตนเองเช่น ซื้อหนังสือ เข้าอบรมสัมมนา หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ อย่างนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าแล้วแต่ว่าเดือนนั้นเนี่ยเราจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการในเดือนนั้นๆนะครับ และนี่คือตัวอย่างการบันทึกการวางแผนงบกระแสเงินสดรายปีนะครับ โดยในชีตดังกล่าวนะครับ ผมจะมีการแนบลิงก์ให้ทุกท่านเนี่ยดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ตาราง Excel เนี่ยนำไปใช้กันได้นะครับ วิธีการใช้นะครับ หรือกรอกข้อมูลเนี่ยอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ผมเนี่ยได้ทำการกรอกข้อมูลไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนบนของตารางข้อมูลเนี่ยนะครับ ผมจะมีการแบ่งเป็นเดือนไว้นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวานะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของการกรอกข้อมูลในชุดแรกนะครับ จะเป็นการกรอกข้อมูลรายรับ ซึ่งผมได้แบ่งไว้แล้วว่ามีรายรับคงที่กับรายรับไม่คงที่นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยผมก็ใส่ไปรายรับคงที่ได้แก่เงินเดือนเงินประจำตำแหน่งนะครับ เราก็ใส่ไปว่า เราเหมือนแบบเราประมาณการไปครับว่า เงินเดือนเราเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือน สุดท้ายเลยของตลอดปีนะครับ เงินประจำตำแหน่งเท่าไหร่ อย่างนั้นเนี่ยตัวอย่างนะครับ ผมใส่เงินเดือนไป 20,000 20,000 20,000 พอมาเดือนเมษาเนี่ยปกติจะมีการปรับขั้นเงินเดือนนะครับข้าราชการ ผมก็ตีต่างว่าน่าจะได้เพิ่มเติมเป็นประมาณสัก 21,000 นะครับ ก็ช่วงตุลาเนี่ยก็จะปรับเพิ่มเงินเดือนอีก1ครั้งนะครับผมก็เพิ่มเติมไปว่าอาจจะได้ประมาณสัก 22,000 ส่วนเงินประจำตำแหน่งเนี่ยโดยปกตินะครับเงินประจำตำแหน่งเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือโดนโยกย้ายเนี่ยส่วนมากก็จะได้คงที่ถูกไหมครับอันนี้ก็ผมก็ตีต่างว่าได้เงินประจำตำแหน่งประมาณ 3,000 บาทเนี่ยตลอดทั้งปีนะครับส่วนรายรับไม่คงที่ของเคสตัวอย่างเนี่ยนะครับผมก็ สมมุติว่าให้เขาเนี่ยมีเงินปันผลของหุ้นสหกรณ์เนี่ยซึ่งโดยปกติเนี่ยหุ้นสหกรณ์เนี่ยจะจ่ายช่วงประมาณเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะได้มา1ครั้งถูกไหมครับเขาก็ประมาณการไปแล้วว่า เขาจะได้เงินปันผลนะอยู่ประมาณสัก 5,000 บาทในปีนี้ต่อมาครับมาดูที่รายจ่ายนะครับรายจ่ายลงทุนของเคสตัวอย่างผมใส่ไปเขามีการสะสมกบข.นะครับกับออมหุ้นสหกรณ์นะครับก็ใส่ไป ข้อมูลนะครับตามนี้นะครับ ส่วนรายจ่ายคงที่นะครับในโจทย์ตัวอย่างเนี่ยเขามีโดนหักภาษีล่วงหน้านะครับอย่างของเราเนี่ยเราอาจจะไปดูที่สลิปเงินเดือนของเราก็ได้ครับว่าเราโดนหักภาษี ล่วงหน้าเนี่ยไปประมาณสักเท่าไหร่ก็ใส่ประมาณการไปตลอดทั้งปีนะครับ มีค่าโทรศัพท์ซึ่งเขาเนี่ยจ่ายเป็นเหมารายเดือนเนาะอาจจะเดือนละ500ค่าผ่อนรถครับเขาโดนผ่อนเดือนละ 7,000 นะครับ แล้วตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายคงที่ที่เพิ่มเติมมานะครับจะเห็นได้ว่าเขามีใส่ค่าต่อภาษีและค่าประกันรถยนต์ด้วยซึ่งตรงนี้พวกเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องต่อภาษี และก็ต่อประกันรถยนต์เนี่ยของปีเนี่ยในช่วงเดือนไหนอย่างโจทย์ตัวอย่างเนี่ย เขาจะใส่ที่เดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งโดยรวมๆเนี่ยต่อภาษีรวมกับพรบรวมกับประกันแล้วเนี่ยเขาจ่ายอยู่ประมาณสัก 15,000 บาทนะครับและเขาได้มีการจ่ายเบี้ยประกันชีวิตด้วยนะครับซึ่งเขาจ่ายเบี้ยแบบรายปีตรงนี้เนี่ยเขาจะจ่ายตอนสิ้นปีนะอีก 15,000 บาทนะครับ จากนั้นมาดูค่าใช้จ่ายผันแปรครับก็ได้แก่พวกค่าอาหารเครื่องดื่มเนาะเขาก็จะใส่เฉลี่ยไปประมาณเดือนละ 6,000 ค่าน้ำมันรถนะครับก็ประมาณเฉลี่ยเดือนละประมาณสัก 3,000 บาทแล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟ ที่บ้านนะครับเขาก็จะจ่ายประมาณสักรวมๆเดือนละประมาณ 1,500 บาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับในแต่ละ หมวดหัวข้อเนี่ยผมจะทำเป็น รวมไว้ว่ารวมรายรับเท่าไหร่นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีรวมรายจ่ายเท่าไหร่ บรรทัดต่อมาครับที่เราจะต้องอ่านข้อมูลกันก็คือคงเหลือรายเดือนเนี่ยคงเหลือรายเดือนหมายความว่าอะไรหมายความว่า รายรับของเดือนนั้น ลบด้วยรายจ่ายของเดือนนั้นเนี่ย มีสภาพคงเหลือเงินหรือไม่ อย่างโจทย์ตัวอย่างเราไปดูกันครับว่าเขามีเงินเหลือกินเหลือใช้หรือเปล่านะครับเดือน1ไม่มีปัญหาเดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6ไม่มีปัญหาแต่เริ่มจะช็อตนะในเดือน7เดือน7เนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นอยู่ดีๆทำไมเงินรายรับของเดือนนั้นจึงไม่พอรายจ่ายเดือนนั้นเราดูขึ้นไปครับเราจะเห็นได้ว่าอ๋อ เดือน 7 เดือนนี้เดือนกรกฎาเนี่ยเขามีต้องต่อภาษี กับต่อประกันรถยนต์นะซึ่งจะเกิดค่าใช้จ่ายพิเศษขึ้นมา 15,000 บาทนะครับโอเคเราเก็บตรงนี้ไว้เป็นข้อมูลก่อนว่าเดือน 7 เราจะมีปัญหานะ เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 ไม่มีปัญหามันมีปัญหาช็อตอีกทีก็เดือน 12 นะครับซึ่งเงินขาดไปประมาณ 10,000 บาทเกือบๆ 10,000 บาทนะครับ เนื่องจากอะไรครับอ๋อเดือนนั้นเนี่ยมีค่าเบี้ยประกันชีวิตที่เกิดขึ้นมานะครับซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายอีกก้อนหนึ่ง จากตรงนี้เราจะเห็นได้แล้วว่า ในโจทย์ตัวอย่างเนี่ยจะมีอยู่2เดือนนะที่รายรับต่อเดือนที่มันลบรายจ่ายต่อเดือนแล้วมันไม่เพียงพอพูดง่ายๆคือเราเนี่ยจะตระหนักรู้แล้วว่าอนาคตข้างหน้าเราจะช็อตเดือน 7 และเดือน 12 นะครับวิธีการทำอย่างไร เท่ากับว่าไอ้เงินที่เหลือแล้วระหว่างเดือนก่อนหน้าที่จะช็อตเนี่ยเขาเรียกว่าสภาพคล่องสะสมตรงนี้ครับ ที่เราเหลือเดือนละ 3,000 3,000 กว่าบาทเนี่ยซึ่งมันจะสะสมเป็นสภาพคล่องสะสมตรงนี้นะครับ เมื่อเราตระหนักรู้แล้วว่าจะเกิดปัญหาเดือน 7 และเดือน 12 เราจะต้องยังไงครับเก็บสภาพคล่องไว้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดือนนี้เหลือ 3,000 กว่าบาทเอ้ยเอาไปเปย์กินหมด เอ้ยเดือนนี้เหลืออีก 3,000 เอ้ยกูไปซื้อรองเท้าใหม่เอ้ยเดือนนี้ได้ 3,000 กูไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรเรารู้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วฉะนั้นตรงนี้เราต้องเก็บสภาพคล่องไว้ นะครับเก็บสภาพคล่องไว้แล้วจะเอามาชดเชย จ่ายโปะ ช่วยในเดือน 7 และเดือน 12 อย่างโจทย์ตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยจะสามารถผ่านช่วงเวลาเดือน 7 และเดือน 12 ได้อย่างง่ายดายเลยเพียงแค่เก็บสภาพคล่องที่เหลือในเดือนก่อนหน้ามาช่วยใช้จ่ายในเดือนที่จะมีปัญหาแค่นั้นเองก็จะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเราทำข้อมูลให้เป็นภาพใหญ่ทั้งปีอย่างนี้แล้วเนี่ยเรา จะตระหนักรู้เรื่องค่าใช้จ่ายในอนาคตและเราก็สามารถวางแผนเตรียมค่าใช้จ่ายที่จะเกิดปัญหาได้นะครับ อีกทั้งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับเมื่อเราได้วางแผนเตรียมรับมือสำหรับเดือน 7 และเดือน 12 ที่จะมีปัญหาแล้วนะครับ เราก็สามารถวางแผนได้ครับว่าเราจะลงทุนเพิ่มเติมหรือชำระหนี้เพิ่มเติมได้ไหมอย่างตัวอย่างเนี่ยผมลองเพิ่มการลงทุนไปอีกสักหนึ่งรายการก็คือซื้อสลากออมสินเพิ่มอีกสักเดือนละ 1,000 เมื่อเรากรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ยเราก็มาดูตารางสุดท้ายถูกไหมว่า สภาพคล่องสะสมเราเนี่ยมันมีติดลบไหมถ้าสภาพคล่องสะสมเราไม่ติดลบเนี่ยแสดงว่าการวางแผนการลงทุนของเราอันเนี้ยสามารถทำได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ การบันทึกการวางแผนเนี่ยงบกระแสเงินสดรายปี จะทำให้เราเนี่ยรู้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและเราก็วางแผนรับมือที่จะแก้ไขปัญหานั้นอีกทั้งนะครับเรายังสามารถวางแผนที่จะสะสมสินทรัพย์เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งกับชีวิตเราหรือวางแผนชำระหนี้สินได้เพื่อให้เราเนี่ยปลดหนี้ได้ไวขึ้นนะครับ โดยที่หัวใจที่สุดเนี่ยก็คือไม่ว่าเราจะวางแผนใดก็ตาม ขอให้สภาพคล่องสะสมในบรรทัดสุดท้ายของตารางข้อมูลเนี่ยอย่าติดลบ แค่นั้นก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ถูกต้องและก็เหมาะสมแล้วครับ